ทรงเดียวกันเลยสื่อแย้มชื่อตัวจี๊ดขุนค้อนที่ลิเวอร์พูลวางเป็นตัวแทนซาลาห์ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน เชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจะไปดึงจาร์รอด โบเวน แนวรุกของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ชาวอียิปต์อำลาถิ่นแอนฟิลด์แล้วย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียในปีหน้า บรรดาเดอะคอปต้องลุ้นหนักว่าจะเสียซาลาห์หรือไม่หลังอัลอิติฮัดสโมสรชั้นนำในศึกซาอุดิโปรลีกพร้อมทุ่มเงินก้อนโตดึงไปร่วมทีมก่อนที่สุดท้ายหงส์แดงจะรั้งไว้ได้ แต่เชื่อว่าทีมแดนเศรษฐีน้ำมันจะกลับมายื่นข้อเสนอใหม่ในปีหน้า ล่าสุดโรมาโนแสดงความเห็นผ่านพอดแคสต์รายการ The Debrief ว่า ผมคิดว่าเราจะได้เห็นปีกหลายรายมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลเพราะสถานการณ์ของโมซาลาห์คิดว่าทีมจากซาอุจะหวนกลับมาล่าซาลาห์ใหม่ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ในเวลานี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมยังคงเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาจะพยายามอีกครั้ง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะได้เห็นคนที่มีข่าวลิเวอร์พูลสนใจหลายราย และจาร์รอดโบเวนก็จะเป็นหนึ่งในนั้น เหยี่ยวข่าวคนดังเผย ทางนี้โบเวนวัย ยี่สิบหก ปีทำผลงานให้กับทัพขุนค้อนได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมาจากฮัลล์ซิตี้เมื่อต้นเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ รวมทั้งยังเป็นคนทำประตูชัยให้ทีมชนะในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ